ถ่ายคลิปไว้ นักเลงเหรอ
ถ่ายเนี่ยมาถ่ายเลยเอ้า
นักเลงเหรอ
ใครนักเลง
ฮะ
เอ๊ะ
เป็นตำรวจนักเลงเหรอ
แล้วคุณเป็นใครแล้ว
แล้วพี่เป็นใครอ่ะ
คุณเปิดไฟว่าคุณติดไฟแดง
แล้วพี่ปาดหน้าผมทำไมอ่ะ
ผมเปิดไฟขอคุณหรือยัง
แล้วพี่ปาดหน้าผมทำไมอ่ะ
ผมเปิดไฟขอทางไหม
มันเร็วไปเปล่า
มันเร็วตรงไหน นะ
ไม่ชนก็บุญแล้ว ทำไมอ่ะมาจอดอย่างนี้นักเลงเหรอ
ผมไม่จอดอย่างนี้หรอกผมถามคุณเนี่ยคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออผมก็ถามพี่อ่ะพี่มีปัญหาอะไร
ไม่มีหรอกผมอะแต่คุณ
ไม่มีก็ขึ้นรถไป ทำไมนักเลงเหรอตำรวจนักเลงเหรอ ฮะ เปิดไซเรนอย่างนี้มาจอดข้างแบบนี้เทียบผมแล้วถามว่ามีปัญหาอะไร
ผมเปิดไฟขอทางเพื่อออกขวา
พี่มีปัญหาอะไร
โอ้แบบ
ฮะ ทำไม เอาดิ ผมก็อยากโดนเหมือนกันถอดเสื้อมาดิ ถอดมา เอาไหมล่ะ เอาเปล่า ถอดเสื้อมา ลองดูได้ครับลองมาลองดู
ไปเจอกันเมื่อชาติต้องการ
ผมไม่กลัวหรอกตำรวจอะ
กูก็ไม่ได้กลัวมึงแล้วไอ้เหี้ย
กูก็ไม่กลัวไงเหี้ย
อีกรอบนึงเอาไม่ดี
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปาดหน้ากูไอ้เหี้ยต่อไฟใส่มันไม่พอใจเย็ดแม่ โดพอโดไม่ขายแล้ว